ปราจีนบุรีนะครับ ทุกท่านก็สามารถร่วมแชร์การไลฟ์สดถ่ายทอดแถลงข่าวในวันนี้ด้วยนะครับ
1,250 รูป มาเฝ้าพระพุทธเจ้า ที่ วัดเวฬุวัน โดยไม่ได้นัดหมาย ว่าจะพากันมาแต่ว่ามันเป็นเหตุบังเอิญ หรือว่าเป็นบารมีของพระพุทธเจ้าของเรา ที่ ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ซึ่งวันนั้นพระพุทธเจ้าก็ได้แสดง คำสอนคือโอวาทปาติโมกข์ คือก็มีอยู่3อย่างด้วยกันถ้าเป็นภาษาบาลีก็คือสัพพปาปัสสะอักขระนังกุศลสูปสัมปทาสัจจิตะปริโยทัสสนังเอตังพุทธานาสาสนังอันนี้3ข้อนี้เป็นหลักหัวใจของพระพุทธศาสนาของเรา ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนั้นก็คือ การไม่ทำบาปคือไม่ทำความชั่วทั้งปวงประการที่หนึ่งประการที่สองนั้นก็คือไม่ทำ คือทำแต่ความดี และประการที่สามนั้นก็ทำจิตของตนให้สะอาดหมดจดผ่องแผ้ว ผ่องใส อันนี้คือหลักการที่พระพุทธเจ้าท่านให้ไว้ในวันนั้นที่ ว่าไม่ทำความชั่วทั้งปวงนั้นก็สรุปง่ายๆว่า ท่านก็ให้หลัก การปฏิบัติมา5ข้อด้วยกันก็คือศีลห้า ก็คือไม่ข้อที่หนึ่งก็คือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติ
วัฒนธรรมแล้วก็ ทางศาสนาในเชิงทางศาสนาวัฒนธรรมนะครับเพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะมีด้วยความจิตใจสงบที่ร่มเย็นเมื่อกี้ท่านเห็นท่านทราบนะครับว่าเราก็อิงมาแต่สมัยโบราณนะครับสมัยที่ พระพุทธเจ้าท่านยัง มีอายุอยู่เนี่ยยังไม่ได้ปรินิพพานเนี่ย เมื่อวันมาฆบูชาก็จะมี พระภิกษุ 1,250 รูปมารวมกันนะครับโดยมาฟังโอวาทปาติโมกข์โดยไม่ได้นัดหมาย ของเราก็เช่นเดียวกันนะครับพระเดชพระคุณทางพระภิกษุสงฆ์ในคณะสงฆ์จังหวัดปราจีนบุรีก็ทำทำนองนั้นก็คือเดินทางเดินธุดงค์เนี่ยมาตั้งแต่อำเภอที่ไกลที่สุดที่นาดีแล้วก็มารวมกันที่นี่แต่พุทธศาสนิกชนมาร่วมตักบาตรได้ผ่านอำเภอนาดีกบินบุรีศรีมหาโพธิ์มาที่ศรีมโหสถที่นี่เนี่ยนะครับตามเส้นทางที่เราได้ประชาสัมพันธ์กันไป ในสถานที่แห่งนี้เนี่ยนะครับซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยทั้งเรื่องของอโลคยาศาลานะครับส่วนสมัยโบราณ สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่6ที่2เนี่ยก็เชื่อว่าตรงนี้เป็นสถานที่บำบัด รักษาโรคทุกโรคปราจีนบุรีเราก็มีเจ้าพระยาอภัยภูเบศรก็ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญในเรื่องของการรักษาโรคมี รอยพระพุทธบาทที่ถือว่าใหญ่ที่สุดเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่นี่เป็นสิริมงคลให้เราก็เลยร่วมกันจัดงานประเพณีของจังหวัดเลยนะครับบอกว่าในวันมาฆบูชาของทุกปีเนี่ยจะมาจัดพิธีสำคัญทางพุทธศาสนามาเวียนเทียนอยู่ที่นี่กิจกรรมก็จะเน้นไปเรื่องของ ทางศาสนาและวัฒนธรรมไม่มีดนตรีนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวรับรองยืนยันได้งานนี้ไม่มีเด็กตีกันใช่ไหมเพราะว่าก็จะมีแต่เนี่ยมาคนที่มีจิตใจที่มีสงบที่ร่มเย็นบางกลางวันบางท่าน ก็มาบวชเนกขัมมะนะครับมาปฏิบัติธรรมพ่อขาวแม่ขาวหนุ่มสาวก็มานะครับมาปฏิบัติธรรมในช่วงกลางวันนะครับจะพักค้างคืนหรือว่าจะมาปฏิบัติเฉพาะเวลากลางวันก็เช่นเดียวกันไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารการกินท่านในอำเภอจัดเตรียมโรงทานไว้ให้แล้วใครมีความประสงค์จะช่วยสนับสนุน อาหารหรือว่าอะไรก็มาบริจาคกันที่นี่ก็จะมีคนมาปฏิบัติธรรมอย่างที่ว่านี้นะครับวันเวลาในช่วง7วัน9วันเนี่ย17ถึง25เนี่ยนะครับก็มี การ ทั้งอะไรงานทางวิชาการงานทั้งศาสนา เชิญชวนเด็กมาประกวดการประกวดกันประขันกันในเรื่องของการตอบคำถามธรรมะเน้นในเรื่องของ ทางด้านศาสนาพุทธเราทั้งนั้นนะครับแล้วก็ด้านวัฒนธรรมประเพณีที่มีมาตั้งแต่โบราณนั้นด้วยกลางวันบางท่านอาจจะได้มาแล้วไม่อยากที่จะมาปฏิบัติธรรมแล้วอาจจะมาดูแล้วอยากไปมีที่เที่ยวไหมท่านผอ.ททท.บอกนะครับว่าไปดูในเมืองก็ได้แต่จริงๆแล้วบริเวณนี้เรามีรถรางไว้ให้บริการก็คือมีรถรางที่ผู้จัดงานจัดไว้ที่นี้ไปชม เมืองโบราณรอบที่นี่อยากจะเชิญชวนท่านมาที่นี่แล้วท่านวนไปอีกนิดหนึ่งจะเห็น ต้นโพที่เก่าที่สุดเป็นต้นโพที่ได้ หน่อมาจากต้นโพที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้เป็นหน่อเดียวกันเนี่ยนะครับมีอายุประมาณสัก 2,000 ปี เชิญชวนท่านไปวนนั่งรถรางไปดูสถานที่โบราณสถานรอบนี้ไปกราบนมัสการต้นโพศักดิ์สิทธิ์เป็นต้นโพประจำจังหวัดเป็นต้นโพที่เราเอามาเป็นตาประจำจังหวัดของปราจีนบุรีเรานะครับเป็นต้นโพตั้ง 2,000 กว่าปีมาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นสิริมงคลอยู่ในพื้นที่ ช่วงเย็นๆค่ำๆทางผู้จัดงานก็จัดให้ มีร้านอาหารที่ถือว่าเป็นอาหารในเชิงวัฒนธรรมนะครับบอกว่ามีที่นู่นที่นี่มีตรงนี้มีมารวมกันที่นี่แล้วก็มาให้กันกินนะครับแล้วก็ เรียนหลายแห่งนะครับทั้งในเมืองด้วยทั้งในตัวอำเภอศรีมโหสถแห่งที่นี่ด้วยนะครับก็เชิญชวนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านมาเยี่ยมพี่น้องประชาชนเยี่ยมพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับได้ของศักดิ์สิทธิ์กลับติดไม้ติดมือไปด้วยได้บุญกุศลกลับไปด้วยก็จะทำให้ปีนี้จึงถือว่าเป็นปีมงคลนั่นก็จะมีความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนะครับคิดสิ่งไหนท่านก็จะประสบความสำเร็จได้ตลอดทั้งปี 2567 นี้ด้วยเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ วัดศรี รอยพระพุทธบาท
เดี๋ยวขออนุญาตนับให้นะคะ1 2ยิ้มค่ะ มองตรงกลางไว้อย่างเดียวเลยค่ะ อีกภาพนะคะ
แบบ ประวัติศาสตร์นอกตำรา
อันนี้มากับเป็นครอบครัวเลยเนาะ
ไม่ใช่เสานางจรัญไม่ใช่เสานางเรียงแต่คือใบเสมานะครับถ้ารอบเขตพุทธสถาน ใบเสมาแต่ถ้ายืนอยู่ข้างหน้าทางระเบียงทางเข้าของปราสาทเรียกว่าเสานางจรัญหรือเสานางเรียงครับส่วนนี้เรียกว่าใบเสมาทรงดอกบัวตูมบนฐานสี่เหลี่ยมย่อมุมแปดเหลี่ยม16ข้างล่างนะครับ อันนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เอาไว้สำหรับปรุงโอสถปรุงยานะครับเอาไว้ดื่มกินได้
มาจากไหนกันคะเนี่ย ค่ะ อันนี้มา เอาน้ำไปด้วยเหรอคะ เอาทราบได้ยังไงคะว่า ต้องเอาน้ำนี้ไปทำอะไรคะเนี่ย
คุณยายเขาบอกว่าอันนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ค่ะ อันนี้เอาไปทำอะไรคะเนี่ย
บอกเอามาล้างหน้าได้อาบได้
กิน เอาไปอาบได้ อันนั้นกลับบ้าน
ใช่ค่ะหนูจะเอากลับบ้าน
อันนั้นกลับบ้าน แล้วก็ในถังนี้ก็เอาล้างหน้าพรมตัว
อันนี้เราต้องเทกลับไหมอ่ะ
นี่ อันน้ำอันนี้ไปทำอะไรคะเนี่ย
อันนี้เอาไปแบบไว้ไปพรมไว้อะไรอย่างเงี้ยครับไว้เป็นสิริมงคลครับ
ค่ะ
แต่เดิมไม่รู้ว่าชื่อว่าอะไรนะครับแต่ว่าทางกรมศิลปากรก็มาจัด
ในการส่ง เทวาภิเษกหรือว่าในการเอาไปนำปรุงยาเพราะว่าเราขุดพบฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น งูพันเสาเป็นสัญลักษณ์ของสาธารณสุข แต่เราไปเดินดูทางภาพก็จะเห็นว่าเป็นรูปงูพันเสา แล้วก็มีหมูป่า
วันนี้อากาศร่มเย็นชื่นใจ อยู่ใต้ต้นไม้ ใบบัง วัดต้นโพนิยม สร้างเมื่อพ.ศ. 2000 ใบสองใบ โน้นไหนวะ
นะครับเรามีความเมตตา มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันนะครับคุณโยมนะคนไทยไม่ทิ้งกันและยิ่งเห็น คณะพระภิกษุสงฆ์นะครับจำนวนมากขนาดนี้ได้เดินทางผ่านหน้าบ้านท่านแล้วอย่างน้อยการที่ท่านได้มีโอกาสมายืนเฝ้ารับมายืนสาธุก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามมากๆเลยนะครับ